ก็วันนี้มา หาปลากัดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มาถึงเปิดประเดิมเลยนะครับ น้องบิ๊กนะครับ ไหนขอโชว์ผลงานหน่อยดิมีไหม ดูวอร์ดนะครับเต็มกระโหลกเลย เป็นไงครับเขียว เรียบร้อย โอเคเราเห็นอยู่กระโหลกนึงนะครับ เห็นวอร์ดมันแลบออกมานิดนึง จะมีหรือเปล่านะ ปุ๊บ โอ้โหเฮ้ย เหี้ยตัวมันออก อ๋อเหี้ย ออกมาเข้ากระโหลกนี้เฉย โอ้ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะจ้าเอ๋ตรงหน้าเลยนะครับ จังหวะนี้ ขออนุญาตส่อง เหมือนจะมี <laughs> เหมือนมีรูออกข้างล่าง
ร้อนดิ
เหี้ยโคตรสวย แมวแมวเดี๋ยวรอมันเข้ามา ปล่อยไว้ปล่อยไว้ รอบนี้ ดูเต็มเต็ม ลองเช็คของก่อนไหนบิ๊กทุกเทพี่ดิ โอเคสวยงาม แต่ว่าขาดป่ะ นะครับนี่เห็นนะกระโหลกกลาง เดี๋ยวขอแวะดูก่อนนิดนึง โอเคอันนี้ไม่มี เดี๋ยวเราเอากระโหลกกลาง มับเขาให้เรียบร้อยนะครับเต็มตะโตก น่าจะทันนะครับ ดูวอร์ดนะครับ มาชมกัน เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ปลาหาย ไม่ทันได้ไงวะ โอ้โห ได้แล้วเหรอ ไหนไหนไหนโชว์โชว์ โหแสงจ้า
ปลาหาย
ไหน ชัวร์ไหมเนี่ย
เอ้าตอนแรกผมเห็นอยู่นะ
ชัวร์เปล่า
เอ้า ผมเห็นเป็นครีบแดงเลยเนี่ย
เรียบร้อย
เอ้า
หาย
แนวนอนไหม
ไหนตั้ง
อ่ะโอเค
เดี๋ยวยังถ่าย เรียบร้อย ไม่มี เอ๊ะไม่มีได้ไงวะ โอ้โหพอแล้ว